เนี่ย การที่พรรคเพื่อไทยถูก เลือกมาประชาชนถึง สิบจุดเก้า ล้านคนที่เลือกเรามานั่นก็คือเสียงของประชาชนเช่นกันพรรคร่วมรัฐบาลเองก็ได้เสียงของประชาชนเลือกมาเช่นกันทุกเสียงคือเสียงของประชาชน คนไทยทั้งนั้นค่ะไม่มีเสียงไหนที่มีศักดิ์ศรีหรือด้อยศักดิ์ศรีไปกว่ากันและกันเลย ดิฉันอยากจะขอ ให้ พวกเราทุกคนในที่นี้ ได้มีการ มาร่วมกัน สร้างการอภิปรายที่สร้างสรรค์ไม่สร้างวาทกรรมเกลียดชัง ไม่ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดในหัวข้อต่างๆเพราะว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเราเป็นคนที่อยู่ใน สังคมปัจจุบันนี้ที่จะสามารถเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนได้ว่าเมื่อเรามารวมตัวกันเราสามารถมีการเมืองที่สร้างสรรค์ได้ไม่จำเป็นต้องใช้วาทกรรมเกลียดชังเพื่อให้เกิดความแตกแยกในสังคม
อยู่ร่วมทุกข์มากกว่าสุข ก็ไม่เคยท้อไม่เคยทิ้งกัน ยังปลอบใจกันทั้งทั้งที่ร้องไห้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรักเรา
อย่าทิ้งอย่าทิ้งพวกเราไว้ข้างหลัง โอเคนะคะขอบคุณค่ะ แล้วไม่เหลือไม่ไม่เหลือของเหลือชีวิตเหลือชีวิตกำลังใจ
แค่อ้อมอ้อมกอดของนายกพวกเราก็ดีใจค่ะ
ขอบคุณค่ะอันนี้นายกก็มีกำลังใจไปทำงานต่อแล้วรีบไปทำเลยว่าอะไรช่วยได้บ้าง เคยมาก่อนอันนี้ท้องหนูท้องใหญ่
กว่าจะถึง ฝั่งฝันมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามา ง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ำกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก